ข้อความจากอนิมานิ พลังงานแสงอาทิตย์ เรื่องรับรหัสแสงสว่างด้วยความรัก พี่น้องที่รักของโลก ฉันคืออนิมานิ พลังงานแสงอาทิตย์ ฉันนำรังสีมากมาย พลังงานมากมาย และแสงสว่างมากมายมาด้วย ฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันมากับคนอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดมาจากจุดกำเนิดเดียวกัน คือดวงอาทิตย์แห่งอันซีออน เราขอมอบแสงสว่าง รหัสแสง รหัสแห่งแสงที่พวกคุณแต่ละคนได้รับในตอนนี้ ร่างกายของคุณกำลังดูดซับรหัสแห่งแสง แต่ละข้อที่ร่างกายของคุณดูดซับ คือการขยายตัวของเซลล์ อวัยวะ กระดูก จิตใจและร่างกายทั้งหมดของคุณ เซลล์ของคุณกำลังพัฒนาเช่นกัน พวกมันรับรู้ถึงการขจัดทุกสิ่งที่แตกต่างจากคำสั่งจากสวรรค์ ผู้คนหลายคนจะดูไม่ จะดูเหมือนไม่สบาย แต่ดูเหมือนจะป่วยหนักกว่าปกติ ผู้คนหลายคนจะดูเหมือนไม่สบาย และดูเหมือนจะป่วยหนัก อย่ามองด้วยวิธีนี้ ทุกสิ่งกำลังถูกขับออกมา และทุกความไม่สมดุลย่อมมีทางออก ดังนั้น อย่ายึดติดกับความไม่สมดุล หลายอย่างที่คุณรู้สึก ให้คุณดื่มน้ำให้เยอะๆ ดื่มน้ำให้มากๆ น้ำเป็นยาที่ดีที่สุดเสมอ เป็นที่ชัดเจนว่าหลายครั้ง ร่างกายของคุณไม่สมดุลในลักษณะที่คุณจำเป็นต้องใช้ยาจากโลกของคุณ แต่ก่อนที่คุณจะรับยา คุณควรระมัดระวังที่จะวางไว้ใกล้กับหัวใจของคุณ แสงเล็ดลอดออกมาจากหัวใจ และแสงนี้จะห่อหุ้มยานั้นไว้ นำทุกสิ่งที่เตรียมมาทำร้ายคุณออกจากมัน เหลือไว้แต่ส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ทำสิ่งนี้แม้กระทั่งกับลูกๆของคุณ ให้ใช้หัวใจของคุณไม่ใช่ของพวกเขา ให้ใช้หัวใจความรู้สึกของคุณล้อมรอบยาด้วยแสงก่อนเสมอ และคุณจึงจะสามารถให้พวกเขาได้รับยาตามต้องการ ให้คุณทำความเข้าใจว่าความไม่สมดุลทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณนั้นไม่ใช่เรื่องจริง ทุกสิ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงละครที่ยิ่งใหญ่ เพื่อหลอกให้ทุกคนเชื่อว่าแสงไม่ทำอะไรเลย เพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าแสงไม่สามารถควบคุมความชั่วร้ายได้ ฉันขอพูดซ้ำว่านี่คือโรงละครที่ยอดเยี่ยม มีปัญหาหรือไม่ที่พวกเขาทำ แต่ไม่ใช่ในสัดส่วนที่นำเสนอ ผู้ที่แสดงอาการบ่นเกี่ยวกับปัญหา หรือระบุว่าปัญหานั้นมีอยู่ คือผู้ที่ถูกเงามืดชักใยให้พูด เพื่อให้การเป็นพยาน เพื่อสร้างปัญหาหรือสิ่งนั้นขึ้นมา ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณแน่นแฟ้น เมื่อคุณรู้สึกว่าความเชื่อของคุณกำลังสั่นคลอน จงจำไว้ว่า แสงสว่างได้ชัยชนะแล้ว และทุกสิ่งกำลังมาพร้อมกับแสงสว่าง ผู้ที่สั่นสะเทือนต่ำมักไปพร้อมกับเงา ปล่อยให้ตัวเองถูกห่อหุ้มด้วยเงามืด ดังนั้นถ้าคุณสั่นสะเทือนสูงด้วยแสง คุณจะดึงดูดแสง และแม้กระทั่งเงามืดที่คอยทำให้คุณเสียสมดุล เพราะมันอยู่รอบๆตัวคุณ แต่คุณจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาเสมอ เมื่อคุณมองไปที่พวกเขา และกลับมาเพียงแสง คุณจะไม่ระคายเคือง คุณจะรู้สึกไม่น่ารำคาญ เพียงแค่คุณดึงดูดแสงสว่างเพียงเท่านั้น ดังนั้นพวกคุณแต่ละคนรู้แล้วว่าต้องทำอะไร คุณได้เรียนรู้สิ่งที่ต้องทำแล้ว ให้คุณเชื่อเสมอว่าหลักธรรมแห่งแสงสว่างกำลังส่องสว่างแก่ฉัน เพราะพวกเขากำลังลงมาอย่างเข้มข้นกับพวกคุณทุกคน และเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำเสมอ สิ่งที่ไม่สมดุลนั้นคือ เพราะฉันไม่รู้วิธีจัดการกับแสงจำนวนมาก ความไม่สมดุลจึงเกิดขึ้นมากมาย แต่เมื่อผู้คนเริ่มตระหนักว่า เมื่อความรักยิ่งหลั่งออกมามากเท่าไหร่ ความไม่สมดุลทั้งหมดนี้ก็จะเปลี่ยนไปและความไม่สมดุลก็จะหายไปนั่นเอง นี่เป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้ ส่วนหนึ่งของการขยายสติ ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ภายใต้ฝนตกหนัก ฝนตกปรอยๆในบางจุด บางจุดก็สร้างความเสียหาย ทำไมนะหรือ เพราะที่นั่นจำเป็นต้องทำความสะอาด ที่นั่นจึงต้องมีการกวนเพื่อขจัดพลังงานที่หยุดนิ่งออกไป แม้ว่าคุณจะถามฉันว่าต้องแลกด้วยชีวิตมากมาย ฉันขอตอบคุณว่า แต่ละคนอยู่ในตำแหน่งที่เขาควรจะอยู่ ดังนั้นเมื่อพบว่าตัวเองถูกน้ำท่วมด้วยรหัสแสง และยิ่งคุณได้รับสายฝนนี้ด้วยความยินดี และด้วยความรัก คุณจะยิ่งผลักไสความไม่สมดุลใดๆ ออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ จาก อนิมานิ พลังงานแสงอาทิตย์ ผ่าน แอนโจส อีลูสเทราเปียส โดย Boos Day